เรามาดูก้ามเบรกกันนะคะ ตัวนี้เป็นก้ามเบรกของ Mazda นะคะ ก้ามเบรคหลังของ Mazda B2200 ค่ะ กระบะนะคะ Mazda กระบะ B2200 หน้าตานะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรูแต่ละรูนะคะ มาดูรูตรงกลางนี่ก่อน วัดให้เลยค่ะ 12 มิลนะคะ ตัวนี้ 10 มิล อ๋อ ขออภัย ตัวนี้ 8 มิลนะคะ ก็ ระยะนะคะ ระยะตรงกลางๆอย่างนี้นะคะ จับตามอย่างนี้เลยนะ วัดตามเลยนะคะ ลูกค้า อยู่ที่ 56.5 มิลค่ะ จับเวอร์เนียกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ มาที่รูตรงกลาง อยู่ที่ 62 มิลค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ 62 มิลเท่ากันนะคะ 27.5 มิลค่ะ 21 มิลนะคะ วัดให้เลยนะคะ ไม่ต้อง ยังไงก็จับวัดแล้วก็ไม่ต้อง วัดไปเลย อยู่ที่ 6 มิลค่ะ 14 มิลนะคะ แต่ก็ต้องวัดตามแบบนี้ค่ะ จะได้ค่าที่เท่ากันนะคะ เพราะว่าการสั่งซื้อสินค้าก็ต้องวัดแบบนี้นะคะ เหมือนเอาตัวอย่างมาหน้าร้านต้องวัดก่อนเลยค่ะ 45 มิลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูก่อนนะคะ ดูให้ชัวร์ๆก่อนนะคะ หน้ากว้าง หน้ากว้างจะอยู่ที่ 45 มิล แล้วก็ความยาวของผ้าเบรกนะคะ ก้ามเบรกก็วัดจากตัวนี้เลยค่ะ ก้ามเลยนะคะ โอเค อย่างนี้เนาะ แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยค่ะ ประมาณ 30.5 นะคะ เนี่ยค่ะ 1 ฟุตอะค่ะ ประมาณ 1 ฟุตนะคะ ความยาวของ ก้ามเบรกนะคะ วัดเอาให้ชัวร์ๆนะคะ ก่อนสั่งซื้อสินค้านะคะ คือก็จะมีชุดหนึ่งนะคะ จะมี4ชิ้นนะคะ 2ข้าง2ล้อนะคะ ล้อหนึ่งเขาก็จะใช้2ชิ้น โอเค ตามนี้เลยนะคะ